วันวันหนึ่งนะกูนะประมาณ 1,000 เรื่องในระหว่างที่กูนั่งรถมาจากบ้านกูถึงตรงนี้นะ
ทำอะไรบ้าง
กูเพิ่งคุยงานเสร็จตอนที่ประตูรถกูเปิด
เปิด
เมื่อกี้เลย
ได้หนึ่งงาน
7 เรื่อง
คนมันรวยอ่ะโอ้ทำอะไรก็ได้อะไรอื้ออะไร
แก้ปัญหาล้วนเพื่อน ถ้าเรื่องเงินจะ1เรื่องเพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่
แต่ถ้าไม่มีเรื่อง
สัพเพเหระ
7 เรื่อง ซึ่งวันนี้แขกเราคือ
ซึ่งวันนี้แขกเราไม่ใช่
นี่แขก หล่อ
เปิดตัวปรัสนี3คน
ก่อนเปิดตัวปรัสนีครับเดี๋ยวให้ประเวณีเป็นคนเลือกเดี๋ยวให้ประเวณีเป็นคนเลือก
ปรัสนีเดินเข้าเลยค่ะทั้ง3 ท่าน
ซึ่งปรัสนี 3คนเดินเข้ามานี่ก็เหมือนรายการโค้ดแมทที่เรากำลังทำอยู่เพื่อนเชี่ยเอ้ย
ใช่ถูกต้องปรัสนีนั่งค่ะปรัสนีนั่ง3คนอ่ะ
มึงทายคนไหน
ตัดออกคนที่ไม่ใช่ก่อน
กูตัดอูโน่ก่อน
เพราะว่า
เพราะว่าคนนี้หนึ่งเคยมารายการเราแล้ว
2
แล้วก็ดูท่าทางก็คือเป็นคนตะบี้ตะบัน เป็นคนแบบตะบี้ตะบันอยู่แล้ว
คราวนี้เหลือ2
ถ้ามองตรงๆเลยนะกูรู้แล้วว่าคนไหน
ใคร
คนไหน
เพราะอันนี้ติดไมค์เพราะอันนี้ติดไมค์ ถ้าไม่ใช่วงการบันเทิงนะรู้เลยว่าอันนี้ไม่แขก
เฮ้ยพูดจริงๆนะ
เพราะอันนี้ติดไมค์
ไอโอ๊ตมึงฉลาด
อ่ะโอเค
โอเคนี่คือตัวจริ
โอเค
ง
จบรายการพอดีเลย จบรายการพอดีเลย
ยัง
ยังไม่ได้ว่าเฉลยแล้วจบ
คุยกับเขาก่อน
โอเคไปเชิญโอเคหมดหน้าที่ละ
ให้เพื่อนไม่ให้กำลังใจมาพร้อม
เอาล่ะตัวจริงนั่งอยู่ตรงนี้แล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเธอกูถามจริงนะมึงเคยอยู่ในวงการบันเทิงปะเนี่ย
อะไร
มึงเห็นไหมเนี่ยกล้องก็ถ่ายมาอยู่ฝั่งนี้โถแม่ที่นั่งก็มีเยอะแยะไอสัตว์ก็นั่งให้มันเข้ากล้อง
ตัวจริงชื่อเสียงเรียงนามว่าไงครับ
โอเคเอามา แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อไบร์ทครับ
ไบร์
ไบร์ท
ใช่
ทเฮ้ยไบร์ทหน้าคุ้นมากเลยทำงานในวงการอะไรอย่างงี้ป่ะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ป่ะหรือว่า
เคยรับพวกเล่น MV อะไรอย่างงี้อยู่ครับ
อ๋อ ผมเคยเห็นมันผ่านว่าเขา
MV เพลงอะไรอะไทย
ไออีกใกล้แค่ไหนก็คือใกล้
เอ้ยพี่
ไอ้เหี้ยชื่อเพลงก็ไม่ถูก
เพลงวงดังมาก
ของพี่ส้มครับ
ส้มอำ
โอ้โห ส้มเช้งสามช่าเหรอ
ส้มมาลี
ส้มมาลี
เขาไปทำ YouTube ป่ะเนี่ยส้มมารีเพลง
ส้มมาลี
หากว่าเรา หากว่าเรา
ชื่อเพลง
หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพัน
จงตบมือพัน มีเพลงนี้ด้วยเหรอ
ไม่รู้ก็เห็นน้องขึ้นหากว่าเรา
หากว่าเราไม่คิดถึงกันพี่
เพลง
อ๋อ
อ๋อ เล่น MV มาผ่านงานในวงการผ่านอะไรอย่างนี้
ก็คือเป็นนายแบบ
มีบ้างครับพี่
และอาชีพจริงๆอะครับ
เป็นคนรวยค่ะ
เป็น
เหรอ
ไม่ทำงานมา10 ปีค่ะ
ไม่ขนาดนั้นครับทำงานแบบ
เฮ้ย สอนพี่มั่งดิพี่รวยแล้วไม่ต้องทำงานอะ ไอ้เหี้ยตั้งแต่พี่รวยอ่ะพี่ทำงานหนักกว่าเดิมอีกว่ะจริงเหรอไม่มี
ทำครับทำตอนนี้ก็ทำ
อาชีพคืออะไรอาชีพจริงๆ
ตอนนี้ก็ศึกษาพวก trader อยู่ครับแล้วก็ใช่
อ๋อเป็นพวกทำพวกข้าวเหนียวอะไรเงี้ยป่ะ trader
อยู่บ้าน ไม่ใช่ไม่ใช่หุ้น
หุ่นยนต์เหรอทำหุ่นยนต์เหรอขายกันดั้มเหรอ
อ๋อทำเทรด
อ๋อเป็น
เทรดบ้างครับเทรดบ้างครับแล้วก็
trader แสดงว่าเป็น trader นี่เราต้องมีทุนเยอะดิ
เออ
ไม่เยอะครับพี่แต่ตอนนี้ก็มีพวกธุรกิจส่วนตัวทำนู่นทำนี่ทำนั่นด้วย
10 ปีเขาเทรดอย่างเดียวเขาไม่ทำงาน
เหรอ
ไอ้10 ปีนี้คือผมก็ทำงานก่อนหน้านี้ผมก็ทำงานเก็บตังค์มาด้วยไงถามว่ารับงานไหมทำงานไหมก็ทำด้วยอะพี่ไม่ได้แบบว่าปล่อยตัวเองว่างอะไร
แล้วจริงที่อีนี่มันเมามาว่าบ้านเรารวยบ้านเรารวยจริงไหม
บ้านรวยใช่ไหม
ไม่รวยอะพี่
จริงเหรอ
จนจนจนบ้านจนครับ
บ้านเราทำธุรกิจอะไร
บ้านเออ
ไม่มีพี่
ไม่มีธุรกิจเลยเหรอ
เฮ้ยบ้านก็ไม่ทำอะไรด้วย
บ้านไม่ทำอะไรเลยพี่
บ้านนี้เขาสอนดีเนาะ พ่อแม่ก็ไม่ทำงานเราก็ไม่ทำงานด้วย
<laughs>
ไอ้เฮียกูชอบบ้านนี้
ไอ้โน่มึงเอาเพื่อนมึงกลับไปได้เฮีย10 นาทีแล้วนี่ยังไม่รู้เรื่องเฮียเลย
อ่ะนี่อ่ะ
ว่า
บ้านไม่ได้ทำอะไรเลยพี่จริงๆ
ธุรกิจก็ไม่ได้ทำหรอ
ใช่ใช่ไม่ได้ทำอะไรเลยพี่
อ้าวพ่อแม่ก็คือเป็น
แล้วเราก็คือหาเลี้ยงครอบครัว
ใช่ใช่ครับผมเป็นเสาหลักครับพี่
ตอนนี้อาชีพหลักๆมึงคืออาชีพอะไรบ้าง
ก็มีธุรกิจส่วนตัวพี่
ธุรกิจส่วนตัว
เคยทำร้านสักครับใช่
อ๋อโอเค
เคยทำร้านสัก
จบรู้เรื่อง
จบอ่ะ
มีร้านสักมีเป็นพระเอก MV
เออ
เป็น trader ด้วยโอเค
แฟนดูหน้าตาอย่างนี้คิดว่าแฟนเป็นเท่าไหร่
ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
30
30โอเคตอนกู30นะ
ตอนมึงเท่าไหร่มึงไม่ต้องพูดตอนมึง30มึงก็เฮี้ยตอนมึง20มึงก็เฮี้ยตอนมึง 15มึงก็เฮี้ยมึงไม่ต้องพูดว่าตอนกี่เท่าไหร่
ตอนมึงสิ
เอางั้นย้อนไปตอนที่กูเลิกคบเพื่อนคนแรกอ่ะ กูเลือกไม่ดีเองกูก็เลยเอาเพื่อนเหี้ยๆมารวมกันตรงนี้เหมือนตอนนี้ที่มึงเลือกเพื่อนที่นั่งอยู่ข้างหลังนั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ
อ่ะ
ไบร์ทมีแฟนมาแล้วกี่คนครับ
มี6 คนครับประมาณ6 คน
โอ้ย
ตอนนี้โสดมานานไหม
ปีหนึ่งแล้วครับ
แล้วในระหว่างปีหนึ่งนี่คือโล่งๆเลย หรือว่าเทรดแล้วว่าหรือว่า trader บ้าง
<laughs> ก็ trader บ้างครับพี่
อ๋อ trader บ้างเหรอtrader บ้างเหรอเราเป็นเม่าหรือเราเป็นวาน
โอ้โหทั้งวันทั้งเมาพี่
เป็นทั้งวานทั้งเม่าเลยเหรอโอ้ถ้าวานเนี่ยมันจะกินหมดเลยแต่ถ้าเม่าเนี่ยโดนเขากินแล้วเราเป็นวานหรือเราเป็นเม่า
เป็นวานด้วยเป็นเมาด้วย
อ่ะมา
เฮียดีนะเนี่ยเรียนเรื่องหุ้นมาบ้างเข้าใจหน่อย
อ่ะแฟนคนแรก
ย้อนไปแฟนคนแรกหน่อย
ความรักสมัยเรียนนะพี่ก็เป็น feel แบบว่าตอนนั้นอ่ะเพื่อนผมอ่ะชอบน้องคนนึงกำลังเดินผ่านมาเลยน้องน่ารักมากผมก็เลยแบบอ่ะ
โรงเรียนเดียวกันโรงเรียนเดียวกัน
โรงเรียนเดียวกัน
แต่เราแก่กว่า
ใช่แก่กว่า
กี่ปี
ปีหนึ่งตอนนั้นผมม.2เองเพื่อนบอกโอ้ยคนนี้น่ารักผมก็เลยอ่ะเป็นตัวบวกให้เดินงานให้
อ๋อมึงเป็นแบบเป็นพ่อสื่อเป็น
เข้าไปทักให้
ใช่
หนอนนกเข้าไปคุย
ใช่ผมก็ถามว่าน้องชื่ออะไรอ่ะน้องเขาก็มองอย่างเงี้ย ชื่ออะไรก็ได้
อุ้ย
อุ๊ย
ชื่ออะไรก็ได้
แล้วมึงก็เรียกอะไรก็ได้มา4 ปี 5 ปีเลยเหรอ
<laughs> ใช่ ผมก็เลยแบบโอเคแสดงว่าเพื่อนแห้วแล้ว เรื่องนี้มันก็ปล่อยนานไปประมาณ
อ๋อคือแม่งจบบทสนทนาแค่นั้นเลย
เออใช่ครับ
แล้วมึงก็ไม่ได้ไปตอแยอีกเลย
ใช่ใช่ใช่ก็
แล้วผ่านมา
ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งอ่ะน้องเขาก็มาแบบว่านั่งรอหน้าโรงเรียนนะครับ
อืม
เวลาเดินเข้าโรงเรียนเนี่ยตรงเนี้ยจะต้องเห็นแล้วนั่งอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะครับ
ฮะ
ก็แบบ
ไม่กลับบ้านกลับช่องเลยเหรอแล้วน้องเขาก็เต็นท์เนี่ยเขาเอาเต็นท์มากางเหรอ
ไม่ไปไหนเลยเหรอ
ทุกครั้งที่มาโรงเรียนนะพี่
ไม่กูชอบนะจังหวะที่เรา
อ๋อ ฮะ <laughs> สัปดาห์หนึ่ง
มารอเรา
มารอเรา
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ในสัปดาห์หนึ่งแปลว่าเราเดินผ่านเขาเราก็ต้องเห็นแต่เขาไม่ทักไม่ทายไม่อะไรอย่างเงี้ยหรอ
ไม่ทักไม่ทายแต่เขามองผมแบบผมก็ awkward อะพี่
อ่ะก็รู้แหละว่าสมมติมึงเดินมา
อุ้ยหลบตาด้วย
เขามองให้มึงเห็นเลยว่าเขาตั้งใจมองมึง
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับเขาก็คิดว่าผมอะเป็นคนจีบเขาแบบว่าเดินเข้าไปถามชื่ออะไรเงี้ย
แล้วเรามารู้ตอนไหนว่าเขานั่งรออยู่1 อาทิตย์อะเพราะว่าต้องการเจอเรา
เขาเริ่มมาหาผมที่แถวตอนเช้าอะครับมาถามว่าผมอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยครับ
จังหวะที่เขาไปถามอ่ะมันโดนตกแล้วไงมันแบบอุ๊ยพี่ไบร์ทชอบกูเลยมาถามชื่อกู
เออ แล้วทำไมเขาถึงหายไป
มันฝังใจไงมึงความรู้สึกมันไม่เคลียร์
พอเขาไปตามหาเสร็จปุ๊บ
สุดท้ายก็อ๋อน้องเขาชอบอะไรอย่างงี้ก็เลย
ได้คบ
เอาแล้วเพื่อนมึงอ่ะ
เพื่อนก็บอกว่าเออมันน้องเขาตัดสินใจอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
แต่ตอนนั้นมสองเพื่อนผมแม่งก็คิดได้นะว่าแบบอ๋อน้องเขาตัดสินใจเรื่องมึงว่ะก็ต้องแบบนั้นว่ะอะไรเงี้ย
เชี่ ยแบบมีตบปากกันปะเฮ้ย
<laughs>
ไบร์ทกูฝากด้วยว่ะ
แต่ก็ได้คบกัน
ก็คบกันไม่นานนะพี่เพราะว่าผมเป็นคนไม่ค่อยคุย
อืม
ใช่ผมเป็นคนขี้เขินตอนนั้นเขินมากเลยว่าแบบเขาไปอยู่ห้องคาราโอเกะผมนั่งอยู่อย่างเงี้ยแบบ น้องก็ถามว่าร้องเพลงอะไรไหมผมแบบไม่อะเอาเลยอย่างเงี้ย
ร้องเพลงสมมติพี่เขาเขินเลย
เพลงอะไรอะ ยุคเขาต้องเพลงอะไรวะ
แต่พร้อมจะเปิดผ้าม่านกั้นผ้าม่านกั้นเป็นไงพี่สาวหมอลำจะพาหมด
ประมาณกัน ประมาณกัน ลืมหูสิบลืมหูสิบพี่คะ
แต่งโตมาดแมนหุ่นปานดารา
จะรักก็
ไงพี่
ไม่มันต้องแบบเป็นเพลงที่โชว์สะโพก
ไม่เอาจริงนะถ้าครั้งแรกมาโชว์อย่างเงี้ยกูก็เดินออกจากห้องเหมือนกันนะ
เฮ้ย first impression มึงน้องคนละเริง
เหรอคบนานไหม
ไม่นานครับมันห่างหายกันเองโดยไม่มีใครบอกเลิกครับ
แต่คนที่สองคนนี้แหละที่เรียกว่าครูบาอาจารย์
เชี่ยเปิดประตู
ได้ครู
แหวกม่านประเพณี
รุ่นพี่เหรอ
ไม่เป็นรุ่นเดียวกันครับมสามครับ
นี่ถัดมาปีเดียวอีกปีนึง
ใช่ใช่อีกปีหนึ่ง
เราไปจีบ
เราไปเจอยังไง
ก็ไม่ได้จีบเขาแค่บอกเพื่อนว่าเอ้ยคนนี้น่ารักนะเพื่อนแม่งชาร์จเลย โอ้โห
เข้าใจ
ยังไม่ถามไม่ถ่ายไปเลย
ไม่มัธยมมันจะชอบแกล้งกันมันจะไอ้มึงชอบไอ้สัตว์ให้เดี๋ยวกูชาร์จให้แม่งไปเลย
เพื่อนแม่งชาร์จเสร็จก็เข้าใจว่าผมชอบอะไรเงี้ยสุดท้ายก็คบกัน
อืม
แล้วคนนี้แหละที่สอนจูบครั้งแรกค่ะ
อืม
อุ้ย
อุ้ย
เราตรงนี้เรา ในห้องคาราโอเกะป่ะ
ไม่ไม่
ไม่ใช่นะ
<laughs> อันนี้ระเบียงเรียนนะพี่
อุ้ย
เฮ้ย
ใครเป็นคนขอจูบใครเป็นคนขอจูบดีกว่า
แล้วเขาก็ยื่นหน้ามาอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่รู้ไงอะไรเงี้ย
นั่งคือนั่งอย่างนี้นั่งอย่างนี้
อ่ะมึงยื่นหน้าดิมึงยื่นหน้า
นั่งอย่างนี้ นั่งอย่างนี้นั่งอย่างนี้
มึงยื่นหน้า
ยื่นหน้า
มันเธอมานั่งนะ
ยื่นหน้า ยื่นหน้าทำปากด้วย
เธอทำอะไรอ่ะ อุ้ยเธอทำปากน่าเกลียดอ่ะอุ้ยเธอทำปากน่าเกลียดอ่ะ เธอทำอะไรอ่ะเธอทำปากน่าเกลียดจังเลยอ่ะ
โอ้ยอีโง่อีควายอีโง่
ยังไงคือ
ไม่แต่เขาไม่ถึงขั้นทำปากอย่างนี้หรอกแต่เขาเหมือนยื่นหน้าไม้ใกล้
ใช่
ไม่มัน
เฉย
ยื่นหน้ามาใกล้ๆใช่ใช่ใช่ก็คุยไปไปมามาเขาก็เริ่มยื่นหน้ามาผมก็บอกไม่ดีมั้งอะไรเงี้ยครับไม่ดีมั้งอะไรเงี้ยครับ
ตื่นเต้นดิมันต้องตื่นเต้นดิ อุ้ย
เฮ้ยไม่ดีมั้ง
ใช่
พอไม่ดีมันแล้วเขาถอยไปไหม
ถอยครับเขาถอยเขาก็แบบทำหน้างอนแบบผมก็ไม่รู้ว่าผมจะต้องทำตัวยังไงใช่ครับ
อ่า
เออ
แล้วสรุปมันกลับมาจูบได้ไงอ่ะ
เขาก็ทำอย่างเงี้ยอีกรอบหนึ่งครับ อย่างเงี้ย
แล้วมึงก็เลยจูบเลย
ก็จูบครับลองจูบดู
ไม่ได้ เหมือนแบบตั้งแต่เด็กเขาเจอผู้หญิงเข้าหาตลอดเลยเนาะ
โอ้ยตื่นเต้นว่ะ
มึงว่าจูบว้าวแล้วมึงว่าจูบว้าวแล้วใช่
เออ
เออ
แต่ว่าพอตอนเขามีอโบจะมากันครั้งแรกเขาแกล้งทำเป็นเสร็จเพราะอยากต่อ
อ๋อผมเสร็จไวใช่ไหมครับอ๋อผมเสร็จไวใช่ไหมครับแล้วแบบ มัน <laughs> ก็เป็นครั้งแรกอะครับพี่
ชอบที่ไบร์ทมันหันหน้ามาแล้วแบบอ๋อ
ไอ้น้องไอ้มันเป็นเรื่องปกติเว้ยไอ้บ้าไอ้เหี้ยคนเราเด็กมันใหม่
ผมเสร็จไวใช่ไหมคะ
มันเป็นอย่างนี้แหละน้อง มึงอย่าไปเครียดเว้ยไอ้เหี้ยคนเราประสบการณ์เพื่อนไม่เป็นไรคนเรามันฝึกกันได้เว้ยเพื่อน
พอเสร็จไวแต่ว่าเราอยากต่อเหรอหรือ
ใช่ครับพี่ก็ feel แบบว่าผมเสร็จไปแล้วใช่ไหมผมก็เลยบอกว่าปวดเข้าห้องน้ำอ่ะเออขอไปฉี่ก่อนอะไรเงี้ยครับ
อืม เออเออ อืม
ไปเข้าห้องน้ำเพื่อเปลี่ยนถุงแล้วก็กลับมาใหม่อะไรเงี้ยครับ
เออเออเออ
แล้วก็ลุยต่อ
พังงาดใหม่ครับ
แล้วรอบสองอ่ะรอบสองไปเร็วเหมือนเดิมไหม
ไม่เร็วครับพี่
รอบสองได้แบบโอเคหน่อย
แบบเริ่มคุ้นชินครับ
อ่าเริ่มรู้จักกันละ
แต่สุดท้ายก็ผู้หญิงนอกใจ
ตอนแรกก็ทำใจไม่ได้อะครับคุยเรื่องนี้กับเพื่อน
อืมอืม
แบบเพื่อนอยู่เยอะอะผมก็เลยแบบ add เพื่อนเลยว่าแบบ
อ๋อเดี๋ยวเสียหน้า
<laughs> เออเลิกเลยดีกว่าอะไร
เดี๋ยวเสียหน้า
อ่
เงี้ย
อ๋อโอเค
าสรุปก็เลยได้
เป็นเทพ
แม่งโดนสังคมกดดัน
เลิก ก็เลยได้เลิกจริง
แล้วก็คนล่าสุดที่เพิ่งเลิกไปดีกว่า
อืมคนล่าสุดเออ
คบนานไหม
2 ปีได้ครับคือเป็นเพื่อนกันเนี่ยแหละครับ
ไปเจอที่ไหนฮะ
อ่าฮะ
ใช่เป็นเพื่อนกันก็เลยแบบว่าลองคบเพื่อนหน่อยอะไร
อืม อืม
อ่
เงี้ย
อืม
า
ใช่ก็ดีครับทุกอย่างมันดีมากเลยจนผมแบบว่าเก็บเงินได้แล้วก็แบบอยากไปลงทุนอะไรเงี้ยพอลงทุนเนี่ยตัวผมต้องไม่ได้อยู่ในกรุงเทพไงต้องไปต่างจังหวัดมันก็คือระยะเวลาห่างกันละ
อืม อืม
รู้สึกแปลกๆแล้วเริ่มแบบมีกลิ่นอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ปกติแบบว่าแฟนผมเนี่ยจะอยากให้ผมมาอยู่ด้วยทุกวันอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ตอนนี้มันบอกว่าเอ้ยกลับไปได้แล้วอะไรเงี้ยแบบก็เลยแบบเออแปลกๆก็เลยแบบว่าโอเคไม่เป็นไรรอแบบจังหวะดีๆค่อยไปเซอร์ไพรส์อยากดูอะไรเงี้ย
อ๋อรีบกลับสิ อ่า
เออ
แล้วมันมีวันหนึ่งเนี่ยเขาเมาผมโทรหาเพื่อนเขาเขาบอกว่าไปส่งแฟนที่ห้องแล้ว
อืม
เมาหลับแล้วใช่ไหมครับผมก็เลยบอกว่าอ่ะไปเช็คดูที่ห้องเลยอะไรเงี้ยสรุปเปิดประตูห้องไปไม่มีใครอยู่เลย
อืม ก็คือแฟนก็ไม่อยู่
ใช่แฟนไม่อยู่โดนรุมหลอกแล้ว
อืม อืม
นะ
อ่า
ผมก็นั่งรอเลยยันเช้าเลย
สุดท้ายกลับมากี่โมง
ประมาณ7 โมงเช้าครับตอนแรกเดินมาแล้วอะเสียงมันก้องอะเวลาเดินมามันจะรู้ว่ามีเดินมากี่คน
อ่า
เขาเดินมาสองคนผมก็แบบภาวนาในใจว่าขอให้เป็นน้องมันเถอะแบบน้องผู้หญิงของมันอะไรเงี้ย
เปิด อ่า อ่า
พอเปิดประตูมาปุ๊บเขามีผู้ชายมาอีกคนหนึ่ง ผมแบบอ๋อช็อกว่ะผมจะต้องทำยังไงกับสถานการณ์นี้ดีแบบว่า
อ่า
อืม
เขาเอาผู้ชายขึ้นห้องมาแล้วผมแบบน้องลงไปรอข้างล่างก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยขอคุยใช่ครับขอคุยกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปแล้ว
อืม บอกผู้ชายคนนั้นเหรอ อืม อืม
แล้วผู้ชายเขาทำยังไงเขา react เขายังไงเขาตกใจปะ
เขาก็แบบว่าโอเคครับพี่
เขาตกใจปะ
ใช่ไอคนที่ตกใจคือแฟนผมมากกว่าพี่แต่เข้าใจว่าผมอยู่ต่างจังหวัดอยู่อะไรเงี้ย
อืม อ
อืมื
ม
พอน้องเขาลงไปผมก็คุยกับเขาผมก็บอกว่าขอโทษนะแบบไม่รู้ว่ากูผิดอะไรแต่กูขอโทษแล้วกันที่ทำให้มึงเป็นคนแบบนี้แบบมึงทำแบบนี้อะไรเงี้ยผมก็ขอโทษเขาผมก็เก็บของกลับบ้าน
อืม
เลิกเลย
เลิกเลย
อืม
อันนี้ชื่นชมอย่างหนึ่งนะคือเจอสถานการณ์แบบนี้แล้วเขาก็คุมสถานการณ์ได้ดีเป็นบางคนมันก็คือ
ก็ไม่ทำร้ายร่างกาย
ใช่
แต่ตอนนี้น้องเขาก็เลยกลายเป็นกลัวความรัก
ใช่ครับก็กลัว
ที่ผ่านมาก็ไม่มีแฟนเลย
ใช่ก็ ไม่มีเลยอะ
อ่ะสเปคเนาะสเปค
สเปคก่อนไหม
อืม
สเปคเราเป็นประมาณไหนวะ
ขอคนที่แบบดูแลตัวเองครับพี่
เดี๋ยวก่อนดูแลตัวเองหมายถึงว่าดูแลตัวเองในฐานะมีอาชีพที่มั่นคงหรือ
อ๋อไม่
หุ่นดีหรือ
หุ่นดีหุ่นดีพี่หุ่นดี
โอเค
ใช่ใช่ใช่ไม่แบบปล่อยตัวเองเฉยๆ
ต้องมีสวดไหม
ไม่ต้องได้ครับพี่
หน้าอกไม่ต้องก็ได้แค่หุ่นดีอะโดย
ก็แบบ ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้นาง
หุ่นดี
รวมหุ่นดี
แบบนางแบบ
แบบออกกำลังกายอ่ะพี่แค่ออกกำลัง
โอเค
ออกกำลังกายหน่อย
กายก็พอ ใช่ใช่
แล้วหน้าตาล่ะ
ปานกลางก็ได้พี่ไม่ต้องแบบดีแบบดีครับ
ชอบหมวยหรือว่าชอบคมเข้มหน่อย
แบบนี้ค่ะ
อ๋อเหรอนี่เหรอ
ได้ครับพี่
น้องฟ้าน้องฟ้าได้ไหม
อุ้ยได้กับพี่เลยอ่ะ
อันเนี้ยนั่งอยู่สองคนเนี่ยฟ้าหรือฝนฟ้าหรือฝน
อุ้ยมึงถามทำไมคะอีนี่เอาไปเก็บ
โอ้ย
มึงใครๆก็เลือกฝนปะวะ
เออ
ไม่งั้นฝนจะได้ร่วมงานกับพวกเราได้ยังไง เอางี้มองแล้วก็คือเป็นคนน่ารักเป็นคนสวยอะโอเคแล้วล่ะ
น่ารัก
ออกกำลังกายดีกว่าพี่เอาคนออกกำลังกายดีกว่าใช่
อุ้ยนี่ออกกำลังกายนี่ออฟฟิศพี่5 ชั้นวิ่งขึ้นวิ่งลงทั้งวันเลย ถือสคริปต์ไปด้วยวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลง
ลิฟต์ก็มีทำไมเขาไม่ใช้วะ
ไอ้ที่น้องชอบออกกำลังกาย
โอเค
อ๋อ
แล้วนิสัยล่ะ
ขอเป็นคนแบบใจดีก็พอพี่
introvert ไหมติดบ้านไหม
น่าจะติดบ้านมากกว่าพี่
เพราะถ้าสมมติว่ามึงมีแฟนที่ชอบออกไปปาร์ตี้อะไรมันอาจจะไม่ตรง type มึงไง
อืม
เขาบอกเขาชอบคนใจดีชอบคนแบบว่า
อืม
ใจดีคือยังไงอ่ะ
เออใจดีแบบเหมือนแบบแค่จิตใจดีอ่ะ
ไอ้นี่เป็นคนจิตใจดีมากนะขับรถไปเนี่ยเห็นขอทานพาขึ้นรถเลยพาขึ้นรถเลย พาไปอยู่บ้านเลย
โอ๊ยช่วยซื้อของก็พอค่ะจะไปเอาเขาขึ้นรถมาทำไม
ใช่ นี่ล่าสุดบริจาคร่างกายแล้วนะแต่เขาตีกลับมาแต่เขาตีกลับมา
ใช่
จะเอาไปทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง
เขา ดูแล้วว่าเอาไปทำฐานดีกว่าค่ะ
พูดไปเป็น brand am กาชาดนะ
เอาเหรอ
โอ้
มึงเป็น brand am กาชาดเหรองั้นพากูด้วยกูเป็น
เออ
brand am กามั่ว brand am กามั่ว
เออเขาบอกว่าเหมือนแบบว่าขอแบบคนไม่งี่เง่าเข้าใจงานเขาเข้าใจตัวเขา
เออ ก็คือแบบไม่ค่อยมีเวลาให้แฟนใช่ไหมเพราะที่ผ่านมามีแฟนมันเหมือน
เดินทางบ่อยอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้ชีวิตยังเป็นแบบนั้นอยู่ไหม
เนาะ
ไม่อะพี่ว่างครับตอนเนี้ย
อ๋อโอเค
โอเค
ดูได้เต็มที่อย่างนี้อยู่ได้เต็มที่ติด
ใช่
ติดแฟนปะติดแฟนปะ
แฟนไหมเออ
ถ้าทำงานอะพี่ไม่ติดเลยพี่แบบมือถือไม่ได้แตะเลยครับ
อาจจะต้องเป็นคนที่ไม่คิดมากอาจจะต้องไม่ใช่เด็กอ่ะเพราะถ้าเด็กอ่ะเขาตามมึง
ใช่ ชิลๆเลยอ่ะ
ทั้งวันแน่
ต้องบอกก่อนว่าเขาก็ไม่ได้เป็นคนพูด
ผมคุยไม่ค่อยเก่งด้วยครับอยากให้แบบว่าเขา
ชวนคุยมากกว่า
ชวนคุยใช่ครับ
ต้องเป็นแบบคนแบบสดใสหน่อยมองโลกในแง่ดีนี่แม่งคือคนดีเลยนะ type คนดีเลยนะเข้าใจว่าแบบต่างคนต่างแบบใช้ชีวิตได้อะไรอย่างนี้
อ่ะข้อดีมา
ข้อดีข้อเสียหน่อย
เออ เฮ้ยข้อดีก็คือ character look ได้หมดเลย
อืม
ใจเย็นเพราะเขาเจอมาหลายเรื่องมากแล้วเขาก็
อืม
control ตัวเองได้อะแบบ
ไอสัตว์แต่บางทีก็เย็นเกินมันไม่คุยเลยไงมันแทบจะไม่คุยมันนิ่งมันเป็นแบบ
มันไม่ใช่ถูกอันนี้มันเหมือนเป็นข้อดีข้อเสียที่แบบ
เออ
ไม่พูด
ทะเลาะกับแฟนโดนแฟนตบเงี้ย
เป็นปึ๊บแล้วเป็นไงหันกลับมาไหมหันกลับมาไหม
ปึ้ม
จึ้ม เอาไง
กินข้าวดีกว่าวะกินข้าวดีกว่าวะ
เอาไง เฮ้ย ไม่โกรธด้วยเหรอ
ไม่รู้เลยไม่รู้เลยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเป็นคนนิ่งเฉยชา
ไม่โกรธ ดีนะ เออ
แต่เขาบอกเขาเป็นคนคลั่งรักนะข้อดีอ่ะ
อุ๊ยเหรอ
ขึ้นคำว่ารักแล้วก็น่าจะแบบ
ติดเลยล่ะแบบ
ติดเลยใช่
อุ้ย อะไรอีกอะไรที่เราคิดว่าเป็นข้อดีของเรา
ไอ้เจ้าหนุ่มข้างรัก
โรแมนติกแล้วก็ไม่ยุ่งไม่ก้าวก่ายโทสะ
ไม่ยุ่งครับพี่
ขยันทำงานอารมณ์ดี
ขยัน
ขยัน
อ่ะข้อเสียไหม
ข้อเสีย
ติส
ก็จริงติส
อันนั้นเหลาอันนั้นเหลา อันนั้นก็เหลา
ติส
แย่
เดี๋ยวโอเค
ติสยังไงติสยังไง
ก็ติดไม่พูดอ่ะ
ไม่ค่อยคุยพี่
เนี่ยถ้ากูไม่ถามมันก็ไม่พูดพูดสิพูด
อยู่กับมึงกูยังไม่รู้จะคุยอะไรกับมึงเลยอะ
มันสามารถนั่งเงียบๆแล้วก็ฟังเราหัวเราะไปกับเราได้แต่มันจะไม่เริ่มต้นเรื่องอะไรเลยนึกออกป่ะพวกเราต้องเป็นคนเริ่มอ่ะ
หรือไม่งั้นเวลาเราเล่าอะไรให้มันฟังแล้วมันไม่ react อะไรแล้วมันไม่สนุกอ่ะ
สมมติอยู่ในห้องทั้งหมดเลยมึงคือหมอนข้างมึงคือหมอนข้าง
เออ
ที่ไม่ตอบเฮียอะไรเลยอ่ะนั่งเฉยๆนอนเฉยๆก็คือกลัวตีนไก่มึงก็หลับไป
ไม่แต่ต้องถามแก๊งเพื่อนเขาเปล่าว่าพอเขาสนิทกันคุยป่ะ
เออมันติดป่ะมันติดป่ะ
ใช่ไหมเราต้องเป็นคนเริ่มต้น
ต้องถามมันถึงจะตอบถูกป่ะ
เขาบอกว่าบทเขาจะไม่เอาเขาลุกไปเลย
ใช่ครับใช่
แบบไม่รำคาญไม่ไหวอย่างเงี้ยผู้พี่สัมภาษณ์เมื่อกี้มีอยากลุกไหม
สมมติว่ารำคาญก็ไปเลย
มีจังหวะจะลุกป่ะ
<laughs> พี่ครับพี่
เลือกที่เอาตัวเองออกไปมากกว่าที่จะไล่คนอื่นไปถูกไหม
ใช่ใช่
หรือมีวี่แววว่าท่ากูไม่ดีแล้ววะไปเลย
อ่าประมาณนั้นครับพี่
สมมุติว่าคนที่จะเข้ามาแล้วแบบต้องสนใจเรื่องคล้ายๆกับเราเรื่องเดียวกับเราเราสนใจเรื่องอะไรชอบได้ดิ
พูดได้ครับ
ได้ดิ
ไม่มันโป๊กเกอร์พี่
อ๋อได้พูดได้
โอ้ยได้พูดได้พูดได้
มันเป็นกีฬาไอ้เหี้ย
เออมันเป็นกีฬา
อ๋อเหรอ
เออ
รู้งี้พูดตั้งนานละ
อ๋ออยากเป็นนักกีฬาโป๊กเกอร์
ใช่ใช่ใช่ครับพี่
โอเค
เออใช่ไหมเนี่ยไอ้ที่เออ
ก็แค่นี้ไอ้เหี้ย โอ้ยนี่มันติดไพ่นกกระจอกกูยังไม่พูดเลย ทีนี้เป็นคนแจกไพ่อยู่ปอยเปตยังไม่พูดเลย
ใครกลัว
ใช่
แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งข้อเสียคือเขาไม่กล้าจีบใครก่อน
ยังไง
พี่โอ๊ตยังทักไปตลอดเลยทักจนเป็นข่าวอะ
ใช่ ใช่ทักครับ baby what's up เนี้ยกูทักไปก่อนได้ไม่ได้ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
ยากไหมอย่างเงี้ย
ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายเพราะว่าเขาเป็นคนคุยน้อย
อืม
มันต้องเป็นคนที่ชอบสไตล์เนี้ยจริงๆคือบางคนก็ไม่ได้ชอบคนพูดมากไม่ได้ชอบผู้ชายพูดมากก็อาจจะใช่อาจจะแบบโดนกับแบบนี้เอาง่ายๆต้องคุยกันก่อนแต่ว่าทักมาได้เลยเพราะว่าเขาเป็นคนทักคนไปไม่เป็นเริ่มทักไม่เป็น
อืม อืม มังกรหยก สมมติสาวๆมาแบบพี่ไบร์ทคะสอนเราเล่นโป๊กเกอร์หน่อยอย่างเงี้ยประมาณนี้ได้ไหม
อ๋อได้ครับพี่
นี่
แล้วมึงก็ไปหลอกแดกตังค์เขาอีกทีนึงแล้วมึงก็ไปหลอกแดกตังค์เขาอีกทีนึง มาสิเดี๋ยวพี่จะกินหนูให้หมดตัวเลยลูกมา
เอออาไปเจอ
ถ้าอยากเจอเขาจะนัดเจอเขาจะเจอที่ไหน
ที่ห้างที่มึงไปเดินเล่นน่ะเดินที่ไหน
เซ็นทรัลลาดพร้าวพี่ใช่
โอเค
อยู่ย่านนั้น
ใช่ใช่อยู่
แล้วเที่ยวล่ะเที่ยวกลางคืนกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยชอบไปไหน
โอ้ยทองหล่อเอกมัยอย่างเดียวเลยพี่
โอเค
ก็เที่ยวอยู่
ก็เที่ยวอยู่แถวนี้ย่านนี้ทัก DM ไปชวนได้ไหมชวนไปเที่ยวได้ไหม
ไม่น่าพี่
ไม่แล้วเขาจะทำไงเขาถึงจะได้รู้จักมึงล่ะเราต้องทักมาหรือยังไง
นั่นสิ ทักคุยก่อนคุยก่อนแล้วก็ให้นัดเจอ
ลองคุยก่อน
ไอจีอะไรไอจีอะไร
ไอจีชื่อ
BI ครับ CYC
ล็อกไว้ป่ะไอจีล็อกไว้ป่ะ
ไม่ครับ
โชว์ความเท่ป่ะเราโชว์ความเท่ป่ะ
ดูหนุ่ม introvert หน่อย
BICY bicycle เนาะ
เฮ้ยมันเท่ เฮ้ยมันมีทราย
หรอ
คืออย่างนี้นะมึงดูรายการ EP นี้มามึงอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นคนเข้าถึงยากกูบอกพวกมึงตรงนี้จริงๆนะยากยากยาก
<laughs> แล้วมึงจะพูดทำไมถูก
ยากแหละยากแหละ wrap up ไงเพื่อนแต่ว่าถ้าคุณอยากได้ของดีอ่ะมันก็ต้องยากมันไม่มีอะไรง่ายหรอก
โอเคโอเค ใช่ แต่ว่าพอมันยากมันท้าทาย
ใช่
คุณผู้ชม
แล้วถ้าคุณใช่อ่ะมันจะไม่ยากเว้ย คุณจะรู้เลยว่าเขาชอบคุณ
เออใช่
ถูกป่ะ
เออไม่ซับซ้อน
คุณก็เลือกแล้วกันว่าคุณจะเป็นหมูหรือคุณจะเป็นมีด
ขอบคุณร้าน
ขอบคุณร้านนะครับโรงเหล้าแสงจันทร์นะครับ
ไม่ใช่ ร้านแฟตทองหล่อ
ทองหล่อ 13 ก็คือซอยสมิติเวชอ่ะ
13 จ้ะ
เข้ามาตรงเข้ามาอยู่ซ้ายมือ
จ้ะ
นะครับผมแต่ถ้ากินแล้วรู้สึกอิ่มไม่ไหวจริงก็ลงมาอยู่แค่นี้ใกล้ๆก็สามารถเดินไปได้
ไม่ต้องไป
สามารถเข้าฉุกเฉินได้เลย
แล้วก็ขอบคุณน้องด้วย
ขอบคุณน้องด้วยนะครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณมาก
จีบผมหน่อยผมอ่อยไม่เป็นครับ
นี่จีบผมหน่อยผมติดโป๊กเกอร์ครับ
<laughs>